นำกัดพูออนโหปดคอเหมือซุ้งปีนองผูปันแห้งขาวนเซนนิกวกัดตั้งเซิงคาข้อหมายหนึ่งใจนิมมันมือทบปัญหามะตีไลมิงใจแก่นแข็งสีกันขามไหลใบใจกัดเย็นนำมันเสเข้าจุต่อสู่แกลิดเดบตัดให้ปอสั่งถูกปอเดยบตัดมือใจตื่นเตยนจากผิดผลข้อหมายสองส่งง้านังฮือยังอันตีอ่ำคองคำสีเจียวถึงตีนั่น แล่หห้หมูจุ้มมันคึ้งกว่าข้าวยาวนั้นผู้ออนโหแตีไลมีอ้อสาสุนงำหมูจุ้มยุโตเสีหัดซับแล่งในไปววนเจ้าเก่าสบยำความกาข้อหม้สาต้องตื่นและเช้วต้งตื่นตาสีมีแห้งใจป่งเกินเหนือนาการเฮามองมูหันลองดีเมื่อนาสีเปิดพักดูหับลองแหลกลายใหม่และขึ้นต้นจำเงาไร ขอไมส้สีด้วยภผยลีเซคึ้งมีนําใจขาวใสอันใครหับเอาบุญพรกับก่ายลองนากันและนองสนโตมาจึงถูกไหลเตตเนกุนตางนําเฮ็ดซากอยึง้งอันเฮ็ดให้เข้มสุดลีสุดลองผิดเปิงเอมางกาฮีลีกันน,นั่นมือเฮ็ดผิดมาก็ยอมหับลองใครใจถูกไหลมีเปิงอยู่ซาสนโตหั่งขอ ให้ปึงกันตั้งก้นธรรมดาข้อหมายหาหัดหันในแก่กลางก้นมางปอกมาาอาอ้าปออ่ำหยาดไหลตีไหลหัดหันหัดจุนมางปอกโหลเฮ็ดก้นหนังนะอ่ำใจอ่อนอ่อนใจตุ๊กงงายมือตุ้มตอบเป่นก่อเอาไล่จันสงใจสงเสตุ้มตอบน้่ใจแลยทัดใจอ่ำไลลไววแต้มรือก่ออันเฮาตีตุ้มตอบนันลาลาอ่ำย้อมการจาเงาไลา่ยงยๆ จำพี่อยากกพี่ขอหมายโหดต้นใจพุดขัดเห็ดหนังวาเลวาหนังเห็ดตีตีไลเมื่อกอมีตีตีไลเห็ดเก่งกอมีตีตีไลเอลูกอมีอัมมิใจหวังเวินรอเลตีไลเต็ดตัดพุดขัดอัมไลสันค้อนจำ้ำรอการถามพิงโครงการขอหมายเจ็ดตั้งอยู่ตัวยุมตัวซีฮัดออกปูนพ้อนเจ้าเก่า อําเอาตั้งพิษวันหลังมาหลอกตัวเก่าขึ้นพิษเยาวป้นเยาไหนเสฮ็ดโวเห,หยีบหายกายเหยีบแนนแปดเอาต้นซอนตีตั้งพิษเสซอนโตขึ้นข้อไม้แปดเลลายจ้ำเงาไลาอํายิบกําปึงขอดพอดตักปึงไตกุ้นอันเฮากับสิบแลกก้นเฮ็ดกันไตเฮานั่นมีกูแซนแหลโลดด้วยสายไงยเงาไลายสกับสิบเข่าออก เปิ้นมากสังข้าเล็งนั่นเสียิบกำกวา่าปกันเข้าดังสีหกหมายหกอีกตีตากงปีสองแหงสี่ตอนผู้ออนหอยเจ้านาเรนตาคำหยดนาลิกปากปลายสามสิบแปดปากปลายสี่สิบสองไหนคะ่ะอันนั่งรอข้าไหลอีกเอามาดีฟิลปกของน้องมือ่ะอออินจมขอบใจเย็นลำคาก